미쳤다 해도 뭐 어때? Ah, ah, Cause I can't control myself.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในที่สุดนะคะก็มาถึงวันนี้นะ วันที่แบบหลายๆคนก็เฝ้ารอคอยนะคะ แล้วก็เราด้วยนะ อีกคนหนึ่งเนาะที่แบบรอคอยมานานมากจริงนะ ก็คือวันที่พี่แทนะคะ comeback แล้วทุกคน ก็ในที่สุดนะคะ พี่แทก็ได้ comeback แล้วนะ ก็ในครั้งนี้นะคะพี่แท comeback แบบกลับมาแบบยิ่งใหญ่จริงๆนะ คือเริ่มด้วยการแบบปล่อย single ออกมาก่อนเนาะ แล้วก็ต่อด้วยอัลบั้มเต็มนะคะในเดือนหน้านะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ ในอัลบั้มเต็มเนาะเดือนหน้านะคะของพี่แทนะ ก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เนาะตัว MV เพลง single นึงก่อนนะคะ ก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Can't Control Myself นะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่แบบปล่อยภาพ teaser ออกมาเนาะ แล้วก็ตัวคลิปนะคะ teaser นะ เราได้แบบกรี๊ดมากจริงๆนะ คือมันเป็น mood แบบแบบเป็นพล็อตที่เราชอบอะเออ เราเป็นคนชอบดูหนังแนวแบบสยองขวัญอะไรอย่างงี้นะ หนังฆาตกรรมอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วคือตัว teaser พี่แทนะคะ เป็นแนวนั้นเลยนะ เป็นพล็อตหนัง story แบบแนวแบบสยองขวัญอะไรเงี้ย คือแบบ mood ภาพ mood สีมันได้มากจริงอะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าตัว MV มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ โอเค งั้นเราก็ไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเราอยากดูมากๆแล้วนะ โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม อันนี้เป็นฉากที่ใน MV teaser เนาะ มันมีความแบบ story ความแบบว่าหนังแบบสยองขวัญอยู่นะ
아,
โอ้โห
아, 아,
เสียงขึ้นมาก็คือแบบ
아, 아, 아. 키만 훌쩍 커버린
โอ
어린아이 같아.
้
진심이 없 는 네 말에
อุ้ยมีความแบบแทงกู
감당하지 못할
หน้าเด็กมาก
감 정을 택했잖아. 그래 too late.
อุ้ยมีความเป็น musical อะ
상 처 를 되돌리 기엔
ละครเวทีอะไรอย่างเงี้ย
늦어버렸 어.
พี่แทแบบเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้ปะ
미쳤다 해도 뭐 어때? 아,
โอ้ มีท่อนนี้คือมีเสียงแบบกีตาร์
아, Cause I can't control myself. 아, 아, 네 앞에서 모든 게
โอ้โหเพลงคือแบบ โอ้
잘 통제가 안 돼.
มีความล็อกผสมแบบในเพลงด้วยนะ
같아.
โอ้ช็อตนี้
Cause I can't control myself.
ลุคนี้ดีมาก ลุคนี้ดีมาก
반 복되 는 bad days, 비참에 바닥난 감정
เพลงคือแบบว่า
멋돌 기만 해.
ช้ำได้อีกอะจริงๆ
온 반지처 럼 상 관없어.
เนื้อหาเพลงอะ
사랑이 다 이럴 텐데
สวยมาก
미쳤다 해도 뭐 어때? 아, 아,
Cause I can't control myself คือแบบฟังแล้วติดหูเลยอะจริงๆท่อนเนี้ย
가 안 돼. 다 터질 것만
อุ๊ย
같 아. Cause I can't control myself. Oh, feels like heaven, feels like hell.
เพลงคือแบบ
그마저도 I don't care. 아, 난 또다시 내게 되돌아갈 텐데.
โห
미쳤 다 해도 뭐 어때?
โห ลุคนี้คือ
Cause I can't control myself.
เพลงดีมากแบบดีมากจริงอะ
네 앞에서
พี่แทคือไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะ
잘 통제가 안 돼. 다 터질 것만 같아. Cause I can't control myself.
อุ้ย โอ้ย โห
네 앞에서 모든 게 잘 통제가 안 돼. 다 터질 것만 같아. Cause I can't control myself.
อุ้ย เฮ้ยน้ำตาตอนท้ายคือแบบ โอ้โหเป็นเพลงที่แบบ เศร้าได้อีก ช้ำได้อีกนะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react เนาะ MV เพลง Can't Control Myself นะคะ ของพี่แทกันไปเรียบร้อยแล้วนะ คือจะบอกว่า พี่แทไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบแนวไหนเป็น mood ไหนอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญคือแบบ mood เนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบว่าถูกจริตแบบพี่แทอยู่แล้วนะ แบบพี่แททำออกมาเป็นเพลงแนวเนี้ย คือแบบปังทุกเพลงจริงอะ แล้วเพลงนี้ก็คือแบบโอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นแบบแนวสยองขวัญ <laughs> แนวแบบว่าฆาตกรรมอะไรอย่างงี้เนาะ ที่ไหนได้คือแบบ เจ็บเองช้ำเองอะไรอย่างงี้นะ ตัว MV คือแบบโอ้โห ที่สุดจริงๆอะ มันมีความแบบความดิ่งความแบบเนื้อหาเพลงมีความแบบ ช้ำอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งกว่าแบบเลิกกันมาสิบครั้งอีกอะจริงๆนะ แล้วตัวพี่แทก็คือแสดงแบบตัวแบบ MV นะ ออกมาได้ดีมาก สื่ออารมณ์แบบออกมาได้ดีมากจริงอะตอนท้ายคือ เราเกือบจะร้องตามอะจริงๆนะ <laughs> เหมือนเราแบบไปเป็นพี่แทใน MV อะไรเงี้ยเออจริงๆ ตัวเพลงก็จะมีความแบบผสมเครื่องดนตรีนะคะ แบบกีตาร์เข้าไปเนาะ แล้วมีความแบบท่อนฮุกอะไรเงี้ย มีความล็อกๆอะไรเงี้ย ดีมากจริงๆนะทุกคน คือเพลงแบบดีมากอะ มีความแบบล็อกๆ แล้วคือแบบท่อนฮุกเราอยากแบบโยกหัวตามอะไรเงี้ยนะ <laughs> ฟังครั้งแรกก็คือแบบชอบเลย แล้วคือร้องได้เลยนะจริงๆ ท่อนฮุกอะติดหูมากจริงนะในเพลงเนี้ย เพลงแบบไม่รู้จะพูดอะไรคือมันดีมากจริงอะ <laughs> แล้วพี่แทก็คือแบบดีมากอยู่แล้ว ก็คือเพลงก็คือดี MV ก็ดีอะไรเงี้ย ไม่รู้จะอวยอะไรนะจริงๆ นี่ขนาดแบบ single นะคะ ถ้าตัวแบบอัลบั้มเต็มจะเป็นยังไงเนาะ ในเพลงอัลบั้มเต็มอะ คาดหวังนะจริงๆ โอเคค่ะ เราก็ขอฝากเนาะให้ทุกคนไปติดตามนะคะ ผลงานของพี่แทกันด้วยนะ ใน single เพลง Can't Control Myself นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ถ้าคาดหวังยังไงเนาะคือบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะ ก็ในเดือนหน้าเนาะพี่แทก็จะ comeback อัลบั้มเต็มนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ ในอัลบั้มเต็มเนาะของพี่แทนะคะ ในเดือนหน้านะ โอเคก็ในวันนี้เนาะเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย